ง่ายๆนะคะ
ถามถามแม่ถามแม่ว่าอันนี้เป็นด้วยอำนาจของอภิญญาข้อใด
อันนี้เราปฏิทะปัญญาของเราเองสมาธิเราเองค่ะ เนี่ยเราต้องใช้จิตให้นิ่ง
อืม อ๋อทำสมาธินะครับ เพื่อนแฟนๆรายการนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาเที่ยวที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับ ได้พบกับ แม่ชีลอยน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ท่านจะ แสดงการลอยน้ำให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ที่วัดถ้ำมังกรทองที่เป็นสระน้ำของของท่านนะครับ สระน้ำที่ท่านจะมา นอนลอยน้ำในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับ นี่ก็แม่ชีนะครับ ที่ท่านลอยน้ำได้นะครับ ท่านจะมาแสดงการ ลอยน้ำในอิริยาบถ ท่านอนนะครับ นอนสีหไสยาสน์อยู่ในน้ำนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังทำพิธีอยู่นะครับ
อันนี้เก่า ยังไม่ได้บูรณะ
น้ำเย็นเนาะ
โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยค่ะแต่ตอนลอยมันไม่หนาวค่ะ
<laughs> ครับ
จะหนาวตอนลงกับตอนขึ้น
สาธุ สาธุ เดี๋ยวท่านจะ มาอธิษฐานจิตนอนในท่าเสียสายญาติลอยน้ำนะครับ ตอนนี้ท่านลอยอยู่เหนือน้ำลอยอยู่ในน้ำนะครับเท้าไม่ถึงพื้นนะฮะ สาธุ สาธุ แม่ชีท่านลอยน้ำอยู่นะครับตอนนี้ สาธุ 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 บุญญานิหารนะครับ บุญญาพินิหาร บุญญาฤทธิ์นะครับ สาธุ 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 เห็นเท้าท่านไหมฮะ เท้าท่านอยู่ในน้ำนะครับ ไม่ได้ถึงพื้น นี่ในท่านอนนะครับ สาธุ
อากงแล้วทำไมแม่ชีลอยน้ำได้
ครับ เออไม่ชีลอยน้ำไม่อยู่นะ ไม่ชี รู้จัก รู้จัก
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไป
ลงมา
อย่าไปนะเดี๋ยวตก
ไปดูแม่ชีตัวปลอมหน่อย
ไม่เอาอย่าออกไปเดี๋ยวตก ถาม เออ ยังไม่ลงมานี่
สาธุสาธุนะคะ สาธุ ง่ายๆนะคะเห็นไหม
ถามถามแม่ถามแม่ว่าอันนี้เป็นด้วยอำนาจของอภิญญาข้อใด
อันนี้เราปฏิทะปัญญาของเราเองสมาธิเราเองค่ะ เนี่ยเราต้องใช้จิตให้นิ่ง
อืม อ๋อทำสมาธินะครับ
ใช่ค่ะ
อืมทำสมาธิให้นิ่งๆแล้วก็ตัวก็จะเบาลอย
มันธรรมดานะคะน้ำไม่เข้าหูหายใจธรรมดา แม่อายุตั้งหกสิบแปดแล้วนะไม่ใช่
อืม อ๋อทีแรกผมนึกองค์เดียวกันคนละองค์
ไม่อะแม่ใหญ่องค์นี้เขาแม่แม่แหวนก็เสียไปแล้วเจ็บกันไปเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ
อีกองค์หนึ่งนั้น เนี่ยขึ้นมาแล้วน็อกเลย มันหนัก
หนาวใช่ไหมฮะอ๋อ
ทางวัดเขาไม่ได้ต้มน้ำให้เรานะคะ
อื
เนี่ยขายตัวอะไรทั้งหมดนะทางวัดหมดอะค่ะ
ม โอ้สาธุสาธุ
ทีนี้ไอ้การที่ว่าเขาเชื่อถือเราเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนของออกไปแล้วทำบุญกับเราเนี่ยเราได้เอง
อืม ดอครับครับไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาลงมากัน
ค่ะ เดี๋ยวคอยได้เดี๋ยวตากแดดสักหน่อยเนาะ
รับอานิมนต์เนี่ย
เดี๋ยวยังเปิดน้ำเลยดิ